ทีนี้คำว่าไอ้ digital disruption ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดอาการต่อเนื่องจากตั้งแต่กระทบกระเทือนวงการบันเทิงกระทบกระเทือน การทำงานในวงการบันเทิงหลากหลายรูปแบบ ล่าสุดผม เริ่มเขาเรียกว่าเปลี่ยนทัศนคติในการคิดที่จะนำเสนอเรื่องของวงการบันเทิงหรือความสามารถของตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบเพลงที่เป็นส่วนหนึ่งกับสิ่งแวดล้อม ผมยังมีโครงการอื่นอย่างเช่น Sounds of Earth หรือว่า SOE ที่เราคิดว่าจะมีส่งผลที่จะช่วยเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากจากการกลับมาทำงานครั้งต่อไปไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราต้องเอาคุณภาพนำเราต้องเอาสิ่งที่ไม่ได้เอาปริมาณอย่างเดียว ใครที่ยังทำสถานีโทรทัศน์รายการโทรทัศน์ที่ยังพึ่งแต่เรตติ้งเอาเชิงปริมาณอย่างเดียว แล้วก็คุณภาพที่ขาดหายไป งานทางด้านสื่อต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยมันกำลังเกิดอะไรขึ้น เราจะเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่แย่ลงกว่าเดิมกลับไปเหมือนเดิม หรือว่าจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ก็ต้องเปิดลืมหูลืมตาดูกันให้ดี แล้วกำหนดขึ้นจากตัวเราเองก่อน เปลี่ยนในนี้ก่อนที่จะไปเปลี่ยนสิ่งอื่น
เปลี่ยน mindset
ใช่
เราต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรในเรื่องการทำงานพี่จอนพอเจอลักษณะ
เปลี่ยน mindset สิ่งแรกเนี่ยคือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเป็นประเทศพุทธ ที่มีเรื่องของสมาธิเรื่องของสิ่งเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้อง นี่คือข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งที่เรามีอยู่เหนือกว่าหลาย ๆ ประเทศที่อาจจะไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรดำเนินชีวิตได้ตามปกติเมื่อเทียบกับประเทศไทยเรา การบริหารจัดการก็ดีของประเทศไทยเราเราก็ถือว่าโอเค ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบางคนบอกว่ากลัวความตายหนึ่งสองผมเชื่อว่าจริง ๆ แล้วคนไทยนะมีสติสัมปชัญญะเหนือกว่าหลาย ๆ ประเทศที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ ตรงนี้ต่างหากและที่ผมมองว่านี่คือข้อได้เปรียบของเรา ซึ่งนี่แหละมองจากจุดนี้แล้วต่อยอดมันออกไป แต่อย่ากลับไปทางที่เป็นเรื่องของการที่ไม่สร้างสรรค์ อย่ากลับไปในทางที่เรียกว่าเป็นเอาปริมาณอย่างเดียว ผมก็ว่าก็โอเคนะ ประมาณนั้น ผมยังเล่นดนตรีอยู่ฮะ จริง ๆ แล้วผมมีเพลงที่แต่งมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลง Digital Vaccine ผมแต่งเพลงเรื่องลองรักโลกกับคุณเควงพงพองเนี่ยนะครับต้องให้เครดิตเขาด้วยเนี่ย แล้วก็เล่นดนตรีกับก้องนะครับเล่นดนตรีกับโจกับนูโวอยู่ตามปกติยังแจมยังอะไรอยู่นะครับผมงานวัดงานแต่งงานอะไรติดต่อผมได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
หลังจากโควิด
พี่จอนเดี๋ยวถามญาติ
มีงานจ้างเข้ามาไหมพี่หรือว่าไม่มีแล้ว
เรามีการยกเลิกงานจ้างครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับยกเลิกเลยไปจนถึงประมาณเริ่มนับหนึ่งอีกทีหนึ่งมองอาการอยู่ตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดดูเหมือนผมเชื่อว่าทุกคนดูกันนะว่าเฮ้ยเห็นภูเก็ตจะเปิดละภูเก็ตจะเปิดไหมอ้าวไม่เปิดละเดี๋ยวเปิดหรือไงอะไรเงี้ย social distancing คืออะไรยังไง เราก็เลยเป็นคนที่ รู้และใช้เทคโนโลยีในการที่จะให้เกิดการเล่น กิจกรรมรูปแบบใหม่เป็น social distancing ภายใต้โครงการ Sounds of Earth หรือว่า SOE Sounds of Earth by John นั่นคือการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเล่นท่ามกลางธรรมชาติ แต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่มีระบบ PA system ไม่มีการส่งเสียงดังใดๆและยังอยู่เป็น social distancing อยู่ด้วยในเวลาเดียวกัน ก็ติดตามได้ประมาณต้นเดือนกันยายนนี้ครับ